สำนักบริหารอาคารและที่ดินออกแบบและก่อสร้าง เป็นหน่วยงานภายในสำนักงานเลขาธิการสำนักงานอัยการสูงสุด มีผู้อำนวยการสำนักเป็นผู้บังคับบัญชา และรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการ สำนักบริหารอาคารและที่ดินออกแบบและก่อสร้าง มีอำนาจและหน้าที่ดังต่อไปนี้ รับผิดชอบเกี่ยวกับการสำรวจ ออกแบบ ก่อสร้าง ปรับปรุง ซ่อมบำรุง ขอใช้ ซื้อ เช่า ให้ แลกเปลี่ยน หรือดำเนินการอื่นใดเกี่ยวกับที่ดิน อาคารสำนักงาน ที่พักอาศัย และอาคารอื่นของสำนักงานอัยการสูงสุด รับผิดชอบงานจัดทำโครงการก่อสร้าง และโครงการปรับปรุงอาคารสำนักงานที่พักอาศัย และอาคารอื่นของสำนักงานอัยการสูงสุด เพื่อของงบประมาณและขออนุมัติจัดสรรงบประมาณเพื่อการดังกล่าว รับผิดชอบงานติดตามประเมินผลเกี่ยวกับที่ดิน การก่อสร้าง การปรับปรุงอาคารสำนักงานที่พักอาศัย และอาคารอื่นของสำนักงานอัยการสูงสุด รับผิดชอบงานพัฒนาระบบข้อมูลเกี่ยวกับที่ดิน อาคารสำนักงาน ที่พักอาศัย และอาคารอื่นของสำนักงานอัยการสูงสุด ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือที่ได้รับมอบหมาย